สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวรอบตัวนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เอ่อเรียกว่าเป็นหัวใจของการขายที่ประสบความสำเร็จเลยก็ว่าได้
เรื่องอะไรหรอคะ
การคัดกรองลูกค้าหรือที่เรียกว่า Sales Qualification นี่แหละครับ เพราะว่าทุกการขายที่ดีเนี่ยมันเริ่มจากคำถามที่ใช่จริง
อ๋อ ใช่เลยค่ะ อันนี้สำคัญมาก เหมือนที่เราคุยกันเหมือนการกรองน้ำเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ กรองเอาสิ่งสกปรกออก เหลือแต่
ลูกค้าที่ใช่จริง ๆ ค่ะ ช่วยให้ทีมขายไม่เสียเวลา ไม่เปลืองแรงกับคนที่ไม่ใช่กลุ่มเป้าหมาย อ่า ประหยัดทรัพยากรไปได้เยอะเลย
แล้วก็เพิ่มโอกาสปิดการขายให้มันแม่นยำขึ้นด้วยถูกไหมครับ
ถูกต้องค่ะ
วันนี้เราเลยอยากจะมาเอ่อล้วงลึกกันถึงเทคนิค แล้วก็พวกคำถามสำคัญสำคัญๆที่จะช่วยให้เรามองเห็นลูกค้าตัวจริงได้ชัดขึ้น ตั้งแต่เริ่มคุยกันเลย
ดีเลยค่ะ เพราะเรื่องนี้มีรายละเอียดเยอะเหมือนกัน
ซึ่งก่อนจะไปถึงพวกเทคนิคหรือกรอบคำถามต่างๆ เนี่ย มีจุดหนึ่งที่น่าสนใจมาก คือเขาบอกว่าทีมขายเองต้องรู้จักตัวเองให้ดีซะก่อน
อืม ใช่เลยค่ะ อันเนี้ยเป็นพื้นฐานสำคัญเลย เหมือนเตรียมตัวก่อนออกรบ คือต้องชัดเจนก่อนว่าเราคือใคร
แล้วขายอะไร
ใช่ค่ะ สินค้าบริการของเราคืออะไร ใครคือลูกค้าในอุดมคติที่เรามองหาอยู่ ราคาเราประมาณไหน แล้วก็ข้อจำกัดของเรามีอะไรบ้าง
อ๋อ คือถ้าเราไม่ชัดเจนตรงนี้ก่อน การไปคัดกรองลูกค้ามันก็จะ เอ่อสเปะสปะ
ใช่ค่ะ มันจะไม่มีหลักยึด ไม่มีทิศทางที่ชัดเจน
เข้าใจแล้วครับ
ค่ะ
เป็นการวางหลักให้ตัวเองก่อน
ค่ะ
น่าสนใจมาก พอเราชัดเจนกับตัวเองแล้ว ขั้นตอนต่อไปที่หลาย ๆ คนพูดถึงกันเยอะมาก ก็คือ กรอบคำถาม BANT
อ่า BANT นี่คลาสสิกเลยค่ะ
มันคืออะไรครับ แล้วมันสำคัญยังไงบ้างครับ BANT เนี่ย
BANT เป็นเหมือนเครื่องมือยอดนิยมเลยค่ะ ใช้ประเมินลูกค้าใน สี่ ด้านหลักๆ ตัว B ก็คือ budget หรืองบประมาณค่ะ
ครับ
A คือ authority หรือผู้มีอำนาจตัดสินใจ N คือ need ความต้องการหรือปัญหาของลูกค้า แล้วก็ T คือ timeline กรอบเวลาค่ะ
ครบเลย สี่ ตัว BANT
ค่ะ ใช้เป็นแนวทางตั้งต้นในการทำความเข้าใจลูกค้าเบื้องต้นได้ดีมาก
งั้นเรามาเริ่มที่ตัวแรกเลย Budget เรื่องงบประมาณ อันนี้ผมว่าน่าจะมีความท้าทายอยู่บ้าง การถามเรื่องเงินตรงๆบางทีมันก็ เอ่อ
ใช่ค่ะ อาจจะดูน่าอึดอัดนิดนึง คือเราคงไม่ได้ถามตรงๆหรอกค่ะว่ามีงบเท่าไหร่คะ
ครับครับ
แต่มันมีวิธีถามอ้อมๆค่ะ เช่น อาจจะถามถึงการลงทุนที่เขาเคยทำในลักษณะคล้ายๆกัน หรือว่าผลตอบแทนที่เขาคาดหวัง เพื่อประเมินกำลังซื้อคร่าว
อ๋อ หรืออาจจะลองเสนอเป็นช่วงราคาไปเลย
ๆ ก็เป็นไปได้ค่ะ ลองบอกว่า solution ประมาณนี้ ปกติจะอยู่ในช่วงงบประมาณเท่านี้ถึงเท่านี้ พอจะอยู่ในกรอบที่คุณมองไว้ไหมคะ เพื่อดู feedback เขา
อือฮึ ประเด็นคือต้องรู้ให้ได้ว่าเขามีศักยภาพพอหรือมีแนวโน้มที่จะจ่ายได้ไหม
ถูกต้องค่ะ
แล้วตัว A ล่ะครับ Authority ผู้มีอำนาจตัดสินใจ อันนี้บางทีก็ซับซ้อนเหมือนกันนะครับ กว่าจะเจอตัวจริง
จริงค่ะ บางทีเราคุยกับคนหนึ่งดูเหมือนตำแหน่งใหญ่ แต่สุดท้ายอ้าวไม่ใช่คนตัดสินใจต้องไปเสนออีกคน
เสียเวลาเลยทีนี้
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นคำถามอาจจะต้องเป็นแนวแนวว่า นอกจากคุณลูกค้าแล้ว ไม่ทราบว่ามีท่านอื่นที่ต้องร่วมพิจารณาหรือร่วมตัดสินใจในเรื่องนี้อีกไหมคะ
อ๋อ ถามหาผู้เกี่ยวข้องคนอื่น
ค่ะ หรืออาจจะถามถึงกระบวนการภายในเขาเช่น โดยปกติแล้วกระบวนการอนุมัติโครงการลักษณะนี้ของที่นี่เป็นยังไงบ้างคะ มันจะช่วยให้เราเห็นภาพรวมชัดขึ้นเยอะเลย
ๆ ลดความเสี่ยงในการคุยผิดคนไปได้
ประมาณนั้นเลยค่ะ
โอเคครับ มาถึงตัว N need หรือความต้องการ อันนี้น่าจะเป็นหัวใจสำคัญเลย ทำยังไงเราถึงจะเข้าใจปัญหาที่แท้จริงของเขาได้ล่ะครับ ไม่ใช่แค่สิ่งที่เขาบอกผิวเผิน
อันนี้ต้องใช้คำถามปลายเปิดเยอะๆเลยค่ะ แล้วก็ต้องฟังอย่างตั้งใจมาก
เช่นคำถามแบบไหนครับ
ๆ ก็อาจจะถามว่าอะไรคือความท้าทายสำคัญที่สุดที่คุณกำลังเจออยู่ตอนนี้คะ หรือถ้าปัญหานี้มันไม่ถูกแก้ไขไปเรื่อยๆ มันจะส่งผลกระทบยังไงบ้างคะ
อ๋อ ถามถึงผลกระทบด้วย
ใช่ค่ะ คือพยายามขุดให้ลึกกว่าแค่อาการที่เราเห็น ต้องไปให้ถึงต้นตอของปัญหาจริง ๆ ว่ามันคืออะไรกันแน่
เข้าใจครับ แล้วตัวสุดท้าย T timeline กรอบเวลา อันนี้ก็ช่วยให้เราวางแผนได้ แต่ถ้าเกิดลูกค้ายังไม่มี timeline ชัดเจนล่ะครับ แบบยังไม่รู้ว่าจะตัดสินใจเมื่อไหร่
อืม การที่เขายังไม่มีไทม์ไลน์ชัดเจนเนี่ย จริง ๆ มันก็เป็นข้อมูลสำคัญนะคะ
อ๋อเหรอครับ ยังไงครับ
มันอาจจะบอกเราได้ว่า เออเขาอาจจะยังไม่ได้เห็นความเร่งด่วนของปัญหานี้มากนัก หรืออาจจะยังอยู่ในช่วงศึกษาข้อมูลเฉยๆ ยังไม่ได้จัดตัดสินใจเร็วๆนี้
ครับ
เราก็อาจจะลองถามนำไปว่า พอจะมีกำหนดการคร่าวๆในใจไหมคะ ว่าอยากจะเริ่มดำเนินการประมาณเมื่อไหร่ หรือมีปัจจัยอะไรเป็นพิเศษไหมคะ ที่ทำให้ต้องตัดสินใจภายในช่วงเวลานั้น
เพื่อดูว่าจริง ๆ แล้วเขาอยู่ stage ไหนของการตัดสินใจ
ๆ ใช่ค่ะ เข้าใจสถานะเขามากขึ้น
โอเค BANT นี้ให้กรอบที่ดีมาก ๆ เลยครับ แต่จากข้อมูลที่เราดูกันมาเหมือนมันจะมีคำถามประเภทอื่นที่นอกเหนือจาก BANT ด้วยใช่ไหมครับ อย่างเรื่องผลกระทบทางธุรกิจหรือ business impact เนี่ย
ใช่ค่ะ อันนี้น่าสนใจมากเลย
มันต่างจาก need ยังไงนะครับ
คือ need เนี่ยมันคือปัญหาใช่ไหมคะ แต่ business impact มันคือผลลัพธ์ที่เขาคาดหวังว่าจะได้ ถ้าปัญหานั้นมันถูกแก้ไปแล้ว
อ๋อ
มันเป็นการยกระดับการคุยขึ้นไปอีกขั้นนะคะ จากแค่ขายของมาเป็นการเป็นที่ปรึกษา ช่วยเขาคิดว่า เออ ถ้าแก้ปัญหานี้ได้เนี่ย มันจะส่งผลดีต่อธุรกิจเขายังไงบ้าง เป็นตัวเลขได้ไหมหรือเป็นด้านอื่น
เห็นภาพเลยครับ คือทำให้ลูกค้าเห็นคุณค่าจริง ๆ ไม่ใช่แค่ฟีเจอร์สินค้า
ๆ ถูกต้องค่ะ มันคือ value ที่เราส่งมอบให้เขา
แล้วเรื่องการถามถึงคู่แข่งล่ะครับ อันนี้ควรจะถามไหมแล้วต้องระวังอะไรบ้าง
ควรถามค่ะ แต่ต้องถามอย่างระมัดระวังมากๆ แล้วก็ต้องวางตัวเป็นกลาง
ครับ ไม่ใช่ไปโจมตีเขา
ใช่เลยค่ะ ห้ามโจมตีเด็ดขาด เป้าหมายเราคือการทำความเข้าใจลูกค้า ไม่ใช่การ discredit คู่แข่ง อาจจะถามประมาณว่าก่อนหน้านี้เคยพิจารณาหรือเคยลองใช้โซลูชันอื่น ๆ ที่คล้าย ๆ กันบ้างไหมคะ ผลเป็นยังไงบ้าง
อืมฮึ
หรือมีอะไรในข้อเสนอของเราที่คิดว่าน่าสนใจเป็นพิเศษ หรือแตกต่างจากทางเลือกอื่นที่เคยดูมาบ้างคะ เพื่อให้เราเข้าใจมุมมองเขามากขึ้นค่ะ
เข้าใจครับ เน้นทำความเข้าใจมุมมองลูกค้าเป็นหลัก แล้วก็ยังมีคำถามอีกกลุ่มหนึ่งที่ใช้ตอนท้ายๆ เพื่อวัดความพร้อมหรือว่าเคลียร์ข้อกังวลสุดท้ายก่อนปิดการขาย
มีค่ะ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน อาจจะเป็นคำถามที่ค่อนข้างตรงไปตรงมาหน่อย แต่เปิดโอกาสให้เขาแสดงความกังวลออกมาได้เต็มที่ เช่น ตอนนี้ไม่ทราบว่ามีคำถามหรือมีข้อกังวลอื่น ๆ ตรงไหนที่อยากให้เราช่วยอธิบาย หรือช่วยชี้แจงเพิ่มเติมไหมคะ
เป็นการเปิดโอกาสให้เคลียร์ใจกันก่อนตัดสินใจ
ใช่ค่ะ แล้วก็ยังมีคำถามหลังการขายด้วยนะคะสำหรับการติดตามผล แล้วก็หาโอกาสในการ upselling หรือขายเพิ่ม
อ๋อ เช่นอะไรบ้างครับ
ก็อาจจะถามถึงความพึงพอใจ ผลลัพธ์ที่ได้จากการใช้ผลิตภัณฑ์บริการของเราเป็นไปตามที่คาดหวังไว้ไหมคะ หรือมีอะไรที่เราพอจะช่วยปรับปรุง หรือช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการใช้งานให้ดีขึ้นได้อีกบ้างไหมคะ
เป็นการสร้างความสัมพันธ์ต่อเนื่อง แล้วก็หาโอกาสต่อยอดด้วย แต่มันอยู่ที่วิธีถามและการฟังเพื่อทำความเข้าใจจริง ๆ มากกว่า
ที่สุดเลยค่ะ มันคือศิลปะของการสนทนา การสร้างความสัมพันธ์ แสดงให้เขาเห็นว่าเราเข้าใจปัญหาเขาจริง ๆ นะ เราอยากช่วยเขาจริง ๆ ไม่ใช่แค่มาติ๊กถูกตาม checklist
BANT หรือคำถามอื่นๆ เป็นแค่เครื่องมือ
ใช่ค่ะ เป็นแค่เครื่องมือช่วยนำทาง แต่ศิลปะมันอยู่ที่การใช้เครื่องมือพวกนั้นอย่างชาญฉลาดและถูกจังหวะถูกเวลา
สรุปได้ว่าการคัดกรองลูกค้าที่มีประสิทธิภาพจริง ๆ เนี่ย มันคือการผสมผสานกันระหว่าง การใช้กรอบคำถามที่เหมาะสม อย่าง BANT เพื่อประเมินเบื้องต้น แล้วก็ต่อยอดด้วยคำถามที่ลึกขึ้น เพื่อเข้าใจผลกระทบทางธุรกิจ ความคาดหวัง ความพร้อมต่าง
ทั้งหมดนี้ต้องทำผ่านการพูดคุย การสนทนาที่เน้นความเข้าใจเป็นหลักเลยค่ะ
ๆ ครับผม สุดท้ายนี้มีอะไรอยากจะฝากทิ้งท้ายให้ลองนำไปปรับใช้กันดูไหมครับ
สิ่งที่อยากฝากให้ลองคิดต่อนะคะ คือลองเลือกคำถามสักประเภทหนึ่ง อาจจะเป็นคำถามจาก BANT สักข้อ หรืออาจจะเป็นคำถามเกี่ยวกับผลกระทบทางธุรกิจก็ได้ค่ะ และลองเอาไปปรับใช้ในการคุยกับลูกค้ารายต่อไป ลองตั้งใจถามแล้วก็ตั้งใจฟังคำตอบดู
ครับ
บางทีการปรับเปลี่ยนเล็ก ๆ น้อย ๆ ในการตั้งคำถามของเรานี่แหละค่ะ อาจจะเปิดประตูไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งขึ้น แล้วก็นำไปสู่ผลลัพธ์ที่ดีขึ้นแบบที่เราคาดไม่ถึงก็ได้นะคะ
น่าสนใจมากครับ ลองเอาไปปรับใช้กันดูนะครับ วันนี้ขอบคุณมากครับ
ยินดีค่ะ